ต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพฤษภนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่สำรับใหญ่ก่อน ดวงชะตาของคุณเนี่ยเหมือนกับว่า จะไปข้างหน้าก็ไปไม่สุด เหมือนมีอะไรทำให้เรารู้สึกอึดอัด บางครั้งนี่มีอาการแบบโบราณเรียกว่าผีอำเลยนะ รู้สึกเจ็บแน่นหน้าอกอึดอัดหายใจไม่ออกและรู้สึกเหมือนทำอะไรผิดบางอย่าง อย่างเงี้ย อาจารย์ให้ระมัดระวังในเรื่องของความคิด ในชาวราศีพฤษภท่านจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดให้มาก ในความคิดของในชาวราศีพฤษภจะส่งผลทำให้คิดผิด คิดเอาเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิต หรือคิดไปผิดแล้วก็ เป็นไฟลามทุ่ง หรือทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกผิด มันแย่มากเลยทำให้สิ่งต่างๆเนี่ย มันเป็นพลังงานด้านลบ เพราะฉะนั้นถ้ามีเกณฑ์จะต้องตัดสินใจนะคะ กับเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะสำหรับในชาวราศีพฤษภ อาจารย์แนะนำว่าเช็คดวงชะตาส่วนตัวนะคะ ไม่ต้องกับอาจารย์ก็ได้กับครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในการตัดสินใจของท่าน อาจารย์จะแยกเรื่องนี้ให้ฟัง ในชาวราศีพฤษภหรือทุกๆราศีต่อจากนี้นับไปอีก สิบแปด เดือน สองปีแหละกลมๆนะคะ สองปีโดยประมาณ ดวงชะตาของทุกท่านจะต้องมีครูรุครูรุคือครูนะคะ ครูทางด้านจิตวิญญาณหนึ่ง ครูในเรื่องของการปรึกษาสัมมาอาชีพนะคะ แล้วก็สามนะคะ ครูที่ คู่ชีวิตอะเราเรียกว่าครูก็ได้ปะบางคนนี่มีความโชคดีในเรื่องของได้คู่ชีวิตที่คอยให้คำปรึกษา คอยพูดจาคอยตักคอยเตือนนะคะ เหมือนมีมีครูใช่เลย เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของในชาวราศีพฤษภปิด หน้าจอด้วยค่ะ ในดวงชะตาของในชาวราศีพฤษภจะส่งผล ในเรื่องของ การใช้ชีวิตนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจอะไรต่างๆ เพราะว่าถ้ามันผิดพลาด ท่านจะมีความผิดพลาดครั้งใหญ่เกิดขึ้น และก็ต้องบอกว่าท่านจะพลาดสิ่งที่ดีไป มันก็จะเหมือนเป็นความผิดพลาดที่ ที่มันทำให้ ชีวิตของคุณน่ะ มันเป็นตราบาปตลอดชีวิตและทำให้คุณพลาดโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์เป็นห่วงในเรื่องสุขภาพของในชาวราศีพฤษภเป็นห่วงในเรื่องของความคิดเพราะเกณฑ์ชะตาของพระราหูถ้ามองในเรื่องของความร้าย ความร้ายนะอ่าแต่อาจารย์จะไม่ว่าพระราหูปู่ครูใหญ่ของอาจารย์นั้นในในโหราศาสตร์นักโหราศาสตร์จะถือว่าเป็นปู่ครูใหญ่บรมครูปู่ครูใหญ่นะคะในเรื่องของพิธีกรรมนะคะ จะส่งผลทำให้เราคิดผิดเพราะฉะนั้นเรื่องการลงทุนนะคะเรื่องการตัดสินใจ เรื่องมิติที่ลึกลับเนี่ยอย่างผู้ชายคนนี้นอนอยู่ก็เหมือนมีอะไรมายืนทับอยู่ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าท่านอาจจะโดนผีเหยียบอยู่อย่างนี้นะมันก็หมายถึงว่าท่านจะอึดอัด อยู่อย่างเงี้ย รู้สึกอะไรไม่โล่งไม่คล่องทำอะไรยังไม่สุดอ่ะเออจริงๆความสามารถก็มีพอคิดการใหญ่มาแล้ว วางแผนทำทุกอย่างอย่างดี พลาดเฉยเลยเพราะฉะนั้นบางคนนี่อาจจะมีบัตเจตที่จำกัด อาจจะไปกู้ยืมเงินธนาคารมาก็จำกัดแล้วเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจมันจะต้อง พลาดไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นในชาวราศีพฤษภย้ำอีกแรงๆว่าเป็นสัปดาห์ที่ตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ห้ามพลาดนะคะสำหรับในชาวราศีพฤษภ
เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต